กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้าเลยของวันอาทิตย์ที่เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิดชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผมเป็นเอกลักษณ์ของผมบุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจน ตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับของมวยไทยเจ็ดสีนะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี เอ เค สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลยไม่ใช่ของผมนะครับย้ำว่าไม่ใช่ค้นหา ไอ ดี ไลน์เจอ ทักทายมาพูดคุยกันก่อน ผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่มนะครับนั่นถึงจะเป็นของผมขวัญ ส.บุญตา ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นไอ้ช่องแปดวิถีไทยไม่ได้ภาคครับแต่อย่าตกใจ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้แทนจังแนบช่องแปดหาเงินง่ายที่สุด ยังยืนยันคำเก่า มีทุนมาช่องเจ็ดแน่นอน มาอ่านกลุ่มผม ภาคสดจากเวทีนะครับเราไม่ได้เป็นแอบภาคที่บ้านนะ ไม่ได้ไปก๊อปปงก๊อปปี้ใครมาทั้งนั้นชัดเจนครับ ราคาฟังง่ายไหลลื่นไม่มัวร้องเล่นร้องรองครับไม่มีเวลา ที่จะมานั่งอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกมันไม่ใช่นิสัยผมไม่ใช่สไตล์ผม ยิ่งมวยแพ้นี่ผมเป็นเดือดเป็นร้อนแน่มวยชนะก็จะเฉยๆเงียบๆเพราะมันเป็นหน้าที่ ส่วนลายพิมพ์สองร้อยจังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลย ไอ้สองร้อยบาทเนี่ยเกินคุ้มแน่นอนครับบรรยากาศจัดจ้านขาใหญ่ตัวเงิน ทีมนี้เล่นมาอยู่ตามทีมนี้นะเวทีนี้ของเขานะอย่าสวนเขานะเขาเล่นนะตอนนี้นะเราต้องโดดตามเขาไปนะ ถ้าชอบแบบนี้มาอยู่กลุ่มพิมพ์ผมเงินแค่สองร้อยบาทอย่าไปหวงครับ บางท่านบอกผมว่าโอ้เสียห้าหมื่นหกหมื่นเงินสองร้อย ต้องกล้าจ่ายครับ เพื่อบรรยากาศมวยทุกวันบรรยากาศสดมันสำคัญนะครับผมบอกแค่นี้นะเตะให้ตายก็ไม่ชนะก็มีนะครับ คนฟังหู วี ไอ พี ยังต้องมาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมมันสองร้อยไงครับ เขาก็อยากได้บรรยากาศที่เพิ่มเติมที่จัดจ้านขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้นช่องแปดนี่กินก่อนเลย หาเงินง่ายที่สุด คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับไม่มีเอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์แน่นอนสไตล์ขวัญสมตามชัดเจนอยู่แล้วครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยจังแน่แน่นอนไปสัมผัสกันเอาครับช่องแปดหากินง่ายที่สุดยังยืนยันครับ ไปคู่ที่หนึ่งนะครับมวยช่องเจ็ดนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานช่องสามอ้อมน้อยผมแพ้ยับ สี่ศูนย์ ผมไม่สบายใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเลยต้องทำมาตื่นมาทำงานแต่เช้ามืดเลย ของช่องเจ็ดนี้วันนี้ผมเริ่มวิจารณ์อ่าน ลงแข็งโป๊กเช้าช่องเจ็ดเนี่ยเจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับใส่มันแต่เช้าเลยเพราะว่าเห็นน้ำหนักรูปร่างเนื้อตัวแล้วกระดานเขายังไม่เห็นที่เรียบร้อย แต่น้ำหนักผมได้มาแล้วเนื้อตัวผมได้มาแล้วใส่มันเลย เมื่อวานแพ้ยับ สี่ศูนย์ กราบขออภัยครับนะสไตล์ผมแบบนี้แพ้ต้องขอโทษชนะก็จะเฉยๆคู่ที่หนึ่งไอยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าจะพบกับวัชรชัยแอดสันป่าตองหรือว่าไอ้เล่าปีสีโอปอเดิมไอ้ตัวเนี้ย เลทเปิดวัชรชัยต่อห้าสี่วัชรชัยต่อห้าสี่ไอ้น้ำเงินนะต่อ เจ็ดโมงสิบห้านาทีเริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้าเนี่ยไอ้ยอดศิลป์มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลดหนึ่งปอนด์ส่วนไอ้วัชรชัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ ต้องบอกว่าใครลดเยอะ น้ำหนักมาไม่ดีมีปัญหาแน่เช้าเนี่ยเพราะว่า ฝนมันตกที่ตาชั่งน้ำหนักก็ตกปล่อยๆมานักมวยได้กางร่มผ้าคลุมหัวมาเดี๋ยวหัวมันจะเปียก มีปัญหาแน่ถ้าใครลดเยอะเพราะว่าอากาศมันไม่ดีฝนมาตกเมื่อเช้านี้นะครับ ไอ้ยอดศิลป์ครบเครื่องอาวุธเยอะเก่าเก๋ากระดูกแข็งป๊อกฝีมือมวยสมองมวยเหลือกินฟังคำนี้คุ้นชินที่นี่กว่าเพราะว่าต่อยที่นี่เคยต่อยสามครั้งแล้วติดตรงไหนครับไอ้ยอดศิลป์วันนี้ สู้จริงร้ายมากไม่สู้มันทิ้งตัวนะครับ จำคำนี้พร้อมน็อกพร้อมนอน ขนาดโดนเตะสีโค้งอ่า สีข้างเนี่ยดูกสวงเนี่ยซี่โครงเนี่ยมันยังทิ้งตัวนะช่องสามสิบหกวันนั้นน่ะเตะดูกสวงเนี่ย ใช้ไม่ได้นะมวยเตะดูกสวงทิ้งตัวเนี่ย ไปดูไอ้วัชรชัยขวาเหมือนกันครับ หนักแรงแม่นคมเลยต้นๆโคตรอันตรายใช้คำนี้ไอ้วัชรชัยไอ้เล่าปีเก่านี้แหละ เตะขาต่อยหมัดสุดโหดอำมหิตนะครับนะ แต่ว่าพื้นเพเดิมๆมันเนี่ยโดนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โดนไม่ได้เหมือนกันนะพื้นเพเดิมๆก่อนจะกลับมาภาคใหม่นี่โอ้ยใช้ไรมากเลยไอเนี่ยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้เปลี่ยนผู้สนับสนุนเป็นพ่อเลี้ยงแอดสันป่าตอง กดน็อกสามไฟรวดเลยปาดโท แต่ว่าค่อนข้างจะใหม่สำหรับเวทีช่องเจ็ดอยู่ไอ้วัชรชัยเนี่ยนะครับนะบรรยากาศทีมนี้มันเหลือกินที่เวทีช่องเจ็ดสีมีดีแน่นอนจำคำนี้ทีมเนี้ยที่ช่องเจ็ดสีไม่ดีแน่นอนมาอ่านกลุ่มผมพิมพ์ผมนะครับนะมานะ แล้วก็บอกผมว่าเสียทีละห้าหกหมื่นเงินสองร้อยไม่กล้าจ่าย จริงอยู่ท่านอาจจะฟังคนอื่นอยู่ก็มาอ่านได้ไงครับเพื่อจะเสริมกันเพิ่มเติมกันไปไงเงินสองร้อยเองอะ หน้าเสือที่แข็งโป๊กครับ พ่อเลี้ยงแอดทันป่าตองอัดฉีดทุกไฟเด็กก็มีกำลังใจอยู่แล้วคู่นี้เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ ลุ้นนับน็อกติดมาก่อนเลยลุ้นแผลนับน็อกติดมาด้วย รูปร่างเนื้อตัวโอ้ บักวัชระชัยดูได้ใหญ่อะเนื้อตัวนี่โอ้ยดีกว่ากันเยอะใหญ่กว่าอีกส่วนไอ้ยอดศิลป์ดูเล็กไปเลยเนื้อตัวธรรมดาแล้วมาลดปอนด์หนึ่งฝนตกปิ๊บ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 ปล่อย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 ด้วยเมื่อเช้าเนี่ยลำบากแน่ เหงื่อไม่ค่อยออกไงครับอากาศไม่ดีอะ ไปเลยครับนะ เมื่อวานนี้มันแพ้ยับสี่ศูนย์นะต้องแต่งตัวหน่อยนะดวงผมไม่ค่อยดีแต่แนวทาง วิธีการ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นรองใครสักกี่มากน้อยมากมายหรอกแต่ว่าดวงผมไม่ไปนะครับต้องแต่งตัวแข็งโป๊กตัวที่หนึ่งไอ้วัชรชัยแอสซัมมาตองแข็งโป๊ก ตัวที่หนึ่งนะวัชรชัยแอสซัมมาตองเดี๋ยวเอาไปสองโป๊กชดเชยช่องสามเมื่อวานนี้หน่อยแม่วิจารณ์ทรงไว้ตัวหนึ่งพอเห็นน้ำหนักแล้วเปลี่ยนใจไปตายกันสมดเลยดวงผมแล้วครับนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยต้องมาแต่เช้าวันนี้ ไปคู่ที่สองครับ ไอ้เพชรสามเพชรมวยไทยยิมร้อยสิบเอ็ดปอนด์พบกับราชันสอสมนึกเลทเปิดไอ้เพชรสามต่อสามสองเพชรสามต่อสามสองคู่ที่สองนะเพชรสามนะ เลทมันเปิดเย็นเป็นพฤหัสถึงเช้าวันศุกร์เขาเรียกเลทเปิดเจ้ามือตั้งมาให้เป็นตอบ ได้เปรียบเท่านั้นไอ้เปิดแล้วมันจะไหลต่อไหลลองไปหาค้นกันเองคนชอบมากมันก็ไหลต่อคนชอบน้อยมันก็ไหลลองมีเท่านั้นครับบางท่านบอกเปิดที่ไหนเนี่ย มาท้าให้ผมแทงไม่ต้องมาเล่นกับผมกับคู่มือมีเกลื่อนประเทศอยู่ คุณชอบเท่าไหร่ก็ใส่สักสามรถสิบล้อก็ว่าไปห่อไปเล่นในช่องเจ็ดสีก็ได้ไม่ต้องมาท้าผมผมเป็นนักวิจารณ์ครับ นะชัดเจนครับ นี่เลทเปิดเขาพูดให้ฟัง เดี๋ยวคนก็บอกว่ามันเท่านั้นเท่านี้มันเปิดแล้วมันไหลนี่เจ้ามือเขาตั้งมาทีแรกเข้าใจคำนี้ เพชรสามตัวนี้ฝรั่งน้อยจอมดุพันแกร่งนะครับไอ้ตัวนี้ ไม่ใช่ฝรั่งขี้นกนะของแท้เลย แลกลุยอุตลุดดุดันขยันเป็นบ้าเลยคนหมัดศอกรัวเป็นชุดไอ้เพชรสามตัวนี้หัวจิตหัวใจแกร่งดังหินผา เท่ไหมล่ะต่อยระดับคู่เอกวันลุมพินีโคตรเท่เลยบักเพชรสาม มันต่อยคู่เอกวันลุมพินี ไอ้พวกกระจอกกระแจ๊กเนี่ยทั้งรายการเนี่ยไม่เคยต่อยคู่เอกวันลุมพินีนะบักเพชรสามใส่มาแล้วนู่นน่ะ สดห้าวเป้งเลยนะครับนะ ฟอร์มนี่โหดีมากๆครับสภาพร่างกายก็ดีกว่าเยอะ ติดตรงไหนครับเพชรสามวันนี้กระดูกมันเป็นรองประสบการณ์เป็นรองเป็นรองเยอะแหละเรื่องนี้ แต่ว่ามันเป็นฝรั่งที่มีหน้าเสือนะครับไอ้เพชรสามเนี่ย ทั้งสองมันแหละกับพี่มันเพชรหนึ่งวันนี้เป็นฝรั่งที่มีหน้าเสือบรรยากาศดีมากนะครับที่ช่องเจ็ดสีเนี่ย คุมหน้าเสือโดยยอดเซียนแห่งยุค เสี่ยกล้วยฉวาง ผมยกให้เขาเป็นยอดเซียนแห่งยุคไม่มีเรื่องเสียหายครับผมบอกตลอดใครผมเอ่ยชื่อมาเต็มปากเต็มคำผมชื่นชอบส่วนบุคคล แข็งโป๊กเลยนะครับนะเสี่ยกล้วยฉวางนี่ไม่ธรรมดานะครับ มวยกำลังสร้างของกำลังห้าวของกำลังขึ้นห้างอ่ะไปขึ้นเอาเออแค่นั้นแหละ เนี่ยเขาเปลี่ยนคู่ชกมาให้แล้วถึงไม่เปลี่ยนไอ้นั่นก็เป็นรองมันอีกแหละ ที่ชนะมาสามครั้งไปดูไอ้ราชันครับซ้ายแม่นคมเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อก ผ่านมวยดีๆมาเยอะ พิษสงรอบตัวหมัดศอกคมนะมันเก๋าอ่ะ แต่ว่าประเภทน็อกเขาได้นอนก็เป็น ถ้าจะเปรียบหัวใจและธาตุมวยเนี่ยไอ้ราชันเป็นรองไอ้ฝรั่งน้อยเพชรสามแน่นอนหัวใจกับธาตุมวยอ่ะ สภาพร่างกายก็ย่ำแย่สุดๆครับช่วงหลังนี้กรอบเป็นข้าวเกลียบตาอะไรก็ไปหากันเอากรอบแน่นอน ต้นต้นเอาไม่อยู่ลำบากผมมองลำบากมากถึงมากๆเลยถ้าเอาไม่อยู่ต้นต้นแต่มันเก๋านะพิษสงรอบตัวนะระวังตรงนี้นะท่านก็อย่าไปว่าแบเบอร์มากนะหมัดมวยช่องเจ็ดไม่มีอะไรแบเบอร์หรอกเหรียญขึ้นมาต่อสองหนึ่งห้าสองนี่หมอบหมาก็มี นะมันก็ไปทางหมอบหมาอีกไม่ใช่คำด่าหรอกครับนะ เอ่อ เลทเพชรสามสามสองนะครับนะ เมื่อเช้าเนี่ยเขาเขียนกระดานไอ้เพชรสามเนี่ยมาร้อยสิบเอ็ดมันไม่ถึงหรอกถ้าขานแต้มแบบเนี้ยถ้ามาพอดีกระดานผีก็รู้ๆกันอยู่ไม่มีใครเปิดใจเท่าพี่สิทธิ์ปากพนังช่องสามหรอกมึงมาเกินหกปอนด์กลับบ้านไม่ต้องชั่งไม่ต้องมามีหมกเม็ดกันเขียนแกล้งหลอกกันเพื่อจะต่อยกันไม่มีอยู่นั่นน่ะ อยู่นี่ก็ไม่แน่ไม่รู้นะครับ ส่วนไอ้ราชันเนี่ยมันมา ร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ไอ้นี่ได้ลดนะครับได้ลดนะรูปร่างเนื้อตัวโอ้ บักเพชรสามใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะใหญ่ใหญ่ใหญ่ เนื้อตัวก็ดูว่าดีทั้งคู่นะครับดีมากทั้งคู่ด้วยแหละ คู่นี้ลุ้นนับน็อกติดมาอีกคู่หนึ่งลุ้นนับน็อกติดมานะครับคู่หนึ่งกับคู่สองเนี่ย โอ้ไปเลยครับแข็งโป๊กตัวที่สองไอ้เพชรสามเพชรมวยไทยยิมแข็งโป๊กตัวที่สองบักเพชรสามเพชรมวยไทยยิมฝรั่งน้อยของแท้นี่แหละมวยกำลังสดกำลังสร้างกำลังห้าวเป้งเลย ห้าวไม่ห้าวสร้างไม่สร้างอ่ะเขาต่อยคู่เอกวันลุมพินีอ่ะมวย เท่านี้ โอ้โก้ปันฮาน ระวังนะครับต้นๆก็เสียวอยู่นะเพราะว่าไอ้ราชันมันเก๋าแต่ผมมองว่าเพชรสามนี่ขย่ำแน่ถ้าท้ายๆคู่ที่สามครับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมพี่มันนะ ร้อยสิบแปดจะพบกับดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เลทเปิดไอ้เพชรหนึ่งต่อสิบเอ็ดแปดเพชรหนึ่งต่อสิบเอ็ดแปด เจ็ดโมงสิบห้านาทีเริ่มวิจารณ์วันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้าเนี่ย คู่นี้กระดานอย่างที่บอกผมเห็นเนื้อตัวรู้น้ำหนักแล้วแต่กระดานจริงๆอ่ะ ที่จะเขียนหลอกออกสาธารณะผมยังไม่เห็นนะครับว่าเขาจะเขียนยังไงนี่พูดชัดมากนะครับนะ แต่ว่าความจริงๆเนี่ยไอ้เพชรหนึ่งนี่มันมาขาดนะถ้าขานแต้มร้อยสิบแปดผ่านเนี่ยขาดแน่นอน ไอ้เพชรหนึ่งมาแค่ร้อยสิบเจ็ดจุดสองจำคำนี้ร้อยสิบเจ็ดจุดสองมาขาดศูนย์จุดแปดพุ่นนะปักเพชรหนึ่งเนี่ยคู่ที่สามเนี่ย ส่วนไอ้ดินเนื้อทองมาร้อยสิบแปด เพชรหนึ่งฝรั่งผู้พี่ของตระกูลมวยเขานี่แหละดุดันขยันจอมอึดจอมทนพันแกร่งพันบูแข็งแรงมากไอ้ตัวนี้ บูสู้ตุลุดแน่นอนครับนะหัวจิตหัวใจมั่นคงธาตุทรหดอดทนสูง ทั้งพี่ทั้งน้องมันแหละวันนี้ทั้งไอ้เพชรหนึ่งไอ้เพชรสามแต่ไม่ใช่ไอ้เพชรสองนะจำคำนี้ไม่ใช่ไอ้เพชรสองนะไอ้นั้นหัวใจยังเป็นขี้ไก่โปกว่าสองตัวนี้อยู่ มีลูกยุบลูกยอมอยู่นะไอ้เพชรสองแต่ว่าเพชรหนึ่งกับเพชรสามไว้ใจได้เลยเรื่องหัวใจมัน ฟอร์มนี่สดมากๆครับช่วงหลังเนี่ย ใส่แต่กับเบอร์ดีๆนะครับนะกระดูกก็ถือว่าแข็งโป๊ขึ้นตามลำดับคุ้นชินเวทีนี้กว่าเกิดจากเวทีนี้เลยไอ้เพชรหนึ่งนี้ก็ บรรยากาศดีครับเป็นฝรั่งที่ไม่น่าเสืออย่างบอก หน้าเสือแข็งโป๊กคุมเลยยอดเซียนแห่งยุคเสียกล้วยฉวางแข็งโป๊กเลยนะ เออ หนุ่มสดห้าวเป้งแหละไปดูไอ้ดินเนื้อทองครับซ้ายแม่นคมหนักแรงทุกลูกต้นต้นอันตรายนะครับนะเก่าเก่ากระดูกแข็งโป๊กแหละ แต่ว่าแบบน็อกเขาได้ นอนก็เป็นนะครับนะโดนสวนหล่นก็มีนะครับไอ้ดินเนื้อทองก็เคยโดนสวนหล่นนะ ธาตุมวยเนี่ยถ้าจะเอาเรื่องธาตุมวยนี่เป็นรองฝรั่งแน่ๆลองฟันศอกใส่กันเชาะฝรั่งยืนงงอยู่นะครับคู่เนี้ยไทยเนี่ยอาจจะหมอบเอียงกระเทเล่หมอบขี่ซีหมอบขี่ตกหมอบขี่กระต่ายหมาเลยนะ แต่ว่ามันเก๋าอะดิมันจะไม่แลกด้วยวันนี้ ย้ายศึกย้ายสายมาที่นี่แบบถาวรครับ ก็มาต่อยศึกนี้ครั้งหนึ่งแล้วช่องห้าตอนเย็นก็ชนะมายังไม่เคยได้ต่อยกลางวันนะครับช่วงหลังเนี่ย เมื่อก่อนมันก็ต่อยอยู่ศึกสาย ก็ไล่มาเรื่อยครับนะเพราะว่ามวยเฮียตีก็ต่อยสายนั้นสายนี้มาเรื่อยแต่ตอนนี้ย้ายมานี่นะครับนะ ปล่อยปล่อยใหญ่กว่าวันนี้ ที่สำคัญมันไม่ค่อยคุ้นชินเวทีนี้นะสิ คู่นี้เนี่ย รูปร่างเนื้อตัวดูว่าปากหัวตัวเท่าเลย เนื้อตัวดีมากทั้งคู่เหมือนกันแหละเนื้อตัวดีนะครับช่องเจ็ดติดตรงไอ้ยอดศิลป์คนเดียวที่เนื้อตัวดูขี้ร้ายที่สุดทั้งสี่ตัววันเนี้ย ที่เหลือเนื้อตัวดีหมดเลยผมมองแบบนั้น เดือดแน่ๆครับถ้าพี่ไทยแลกด้วยนะถ้าพี่ไทยแลกกับฝรั่งเดือดแน่อยู่ที่ว่าพี่ไทยจะใช้ฝีมือความเก๋าไม่แลกไม่ปะทะกินเหลี่ยมกินทรงหรือเปล่าถ้าแลกด้วยเดือด คู่นี้นี่ แม่กับไอ้เพชรหนึ่งต่อสิบเอ็ดแปดอย่าไปต่อนะครับฟัง วิจารณ์ไปหาเอาเงินอย่าเพิ่งไปต่อเพชรหนึ่งนะครับสิบเอ็ดแปดเนี่ยต้นๆกินไอ้ดินเนื้อทองไม่ได้นะจะกินต้องใช้สภาพร่างกายปั้มรัดมัดเฟือให้มันหมดแรงใจขาดนุ่น ก็ยังชอบเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมอยู่ครับวิจารณ์แบบนี้ ท่านก็อย่าเพิ่งเล่นไงครับอย่าเพิ่งไปต่อ ก็ดูสักยกสองยกก่อนคู่นี้มีโอกาสพลิกนะเพราะว่าไอ้เพชรหนึ่งน้ำหนักมาขาดเยอะนะครับ ชอบเพชรหนึ่งแหละครับนะแต่ว่าอย่าไปต่อดูสักยกสองยกก่อน แต่ชนะต้องปลายๆใช้ร่างกายเบียดนู่นต้นๆกินเขาไม่ได้นะครับ มันน้ำหนักมาขาดด้วยไปคู่ที่สี่ ไอ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ร้อยยี่สิบสี่ปอนด์จะพบกับดอกไม้ป่า แท็บเฟอรี่ยิมสันติอุบลนั่นแหละ เลทเปิดไอ้คมเพชรต่อสามสองคมเพชรต่อสามสอง เจ็ดโมงสิบห้านาทีเริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์ เลทตั้งขยะเปิดมา เย็นวันพฤหัสถึงเช้าวันศุกร์ เมื่อเช้าเนี่ยอย่างที่บอกกระดานกระดานไอ้ที่จะเขียนหลอกกันออกสาธารณะออกทั่วอาเซียนน่ะผมยังไม่เห็นแต่ผมเห็นน้ำหนักแล้วเห็นเนื้อตัวแล้วผมก็ลงให้ ก็น่าจะเขียนร้อยยี่สิบสี่ทั้งคู่แหละผมมองทรงแล้วนะครับเพราะอะไร ไอ้คอมเพล็กนี่มาพอดีครับส่วนไอ้ดอกไม้ป่ามาขาดมันแหงอยู่แล้วไอ้ดอกไม้ป่า มันจะมาร้อยยี่สิบสี่ไม่ได้มันมวยเวทร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสองที่ผ่านมาต่อยแค่นั้น วันนี้ก็มาร้อยยี่สิบสามจุดแปดขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับบักดอกไม้ป่า คมเพชรตัวนี้ขวาครบเครื่องครับนอกในเป็นหมดเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อก ผ่านมวยดีกว่าแล้วกันแหละต่อยมานานกว่า ทรงมวยได้แข็งแรงมากครับคุ้นชินเวทีนี้กว่าต่อยในบ้านในศึกในสาย แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไอ้คมเพชรมันไปหากินกลางคืน ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ไปจับกบไปไต้หนูหรอกไปต่อยที่วันลุมพินีมันตอนเย็นตอนกลางคืน ไม่คุ้นชินห้ายกแต่ว่าก่อนหน้านี้มันกลับมาแล้วกลับมาช่องเจ็ดนี่แหละแบบห้ายกล่าสุดเนี่ย ก็แพ้มาโอ้ก็แพ้อยู่แล้วหัวกะทิไอ้เพชรสมาน ปอนต่อปอนถ้าตัดสินแบบมาตรฐานเป็นกลางที่สุดเนี่ยไม่เอ็นเอียงเนี่ย เวทนี้มันสู้ไอ้เพชรสมานไม่ได้สักตัวหรอกลีลามันยิ่งกว่าแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จุกจิกไม่มีลูกหนักแต่มันยุ่มยิ้มปวดหัวชะมัดแหละต่อยกับเพชรสมานน่ะเนี่ยไอ้คมเพชรแพ้มาแล้วก็ร้อยยี่สิบสามปอนด์วันนั้นคมเพชรมันกะจะไปปั้มยกสี่ยกห้า มันปั้มไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็เพิ่งกลับมาแล้วเวทก็ร้อยยี่สิบสามโดนบีบเพราะไอ้คมเพชรมันต่อยร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหกนะช่วงหลังเนี้ย หัวใจมวยธาตุมวยนี่มั่นคงมากครับไอ้ตัวเนี้ยไอ้คมเพชรเนี่ย แบบห้ายกมันไม่รู้มันแพ้น็อกใครเป็นหรือเปล่า หน้าเสือแข็งป๊อกนะครับทีมของสารวัตรเสือก็สู้ทุกราคานะครับนะ เดิมๆเนี่ยมวยคู่นี้ไทยคมเพชรต่อยห้ายกประจำประจำอยู่เนี่ยคู่นี้ ไอ้คมเพชรอัดตายเลยนะถึงจะหนักก็ตามแต่ว่าปัญหาคือไม่ค่อยได้ต่อยห้ายกนานๆมาทีนึง พูดชัดนะครับ ไปดูดอกไม้ป่าครับซ้ายแม่นคมหนักแรง ต้นต้นอันตรายมากครับหมัดศอกคมกริบจอมน็อกเอาฟอร์มโคตรโหดในบักเนี้ย สิบสองไฟมันแพ้ครั้งเดียวครับกดน็อกเก้าครั้งป๊าด มันน่าไปวันลุมพินีอ่ะไปไม่ได้ ผู้สนับสนุนใหม่พี่อัด ก็บอกว่า ไม่ไปวันลุมพินีไต่ได้ทุกศึกแต่ไม่ไป จากศึกสายเพชรยินดีของเสียโบ๊ทของพ่อเนานะครับไอ้ตัวเนี้ย ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันน่ะติดปัญหานี้เลย แล้วที่สำคัญเวทที่ผ่านมามันต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยกลางวันก็พองมาร้อยยี่สิบสี่มาก็ไม่ถึงหรอก ต้นต้นโคตรเสียวแน่นอนครับนะ แต่ชื่อมวยมาดูเป็นรองนะครับนะการผ่านมวยเป็นรองแหละ ต้นต้นถ้ากดไม่อยู่ลำบากนะไม่คุ้นชินเวลาเนี่ย มวยอย่างนี้ลุ้นได้สามยกนะครับ คันยกสี่ยกห้าไอ้คมเพชรยังจะไปจูบหมัดนอนแผ่หลาอยู่นะมันก็คมเพชรตัวปลอมแหละวันเนี้ยพอหัวใจคมเพชรนี่ลูกแข็งแรงนี่ไม่ธรรมดานะครับคู่นี้มันต้นกับปลายชัดเจนแดงแจ๋ครับนะลูกหนักลูกแม่นอยู่ที่ไอ้ดอกไม้ป่า ความแข็งแรง ความว่องไวแล้วก็เก๋ามันอยู่ไอ้คมเพชร ไอ้ดอกไม้ป่านี่เข้ากรุงมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วนะครับ มาทวนเชิงทำน้ำหนักอยู่ที่สอเดชพันธ์ของท่านสารวัตรเชษฐ์ หน้าเสือก็จะแข็งเพิ่มขึ้นธรรมดาพี่อัจฉริยะนี่ก็น่ากลัวแล้วนะครับหน้าเสือยุคปัจจุบันพูดตรงนะครับมาสมทบกับทีมของท่านสารวัตรเชษฐ์น่ากลัวขึ้นมาอีกนะครับหน้าเสือของไอ้ดอกไม้ป่าไม่ธรรมดาวันนี้น่ากลัวมากเลย แล้วก็มียอดมวยทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็น เฮียบาสไอ้บาสสมรักทวนเชิงทวนอะไรให้ดอกไม้ป่าหมดนะครับนะก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นสุดยอดอยู่แล้วอย่างพี่บาสพี่มาศพวกเนี้ยแสนชัยพวกเนี้ย ปฏิเสธไม่ได้หรอก เนี่ยวันนี้ก็เลยจะแข็งโป๊กเลยหน้าหน้าเสือของไอ้ดอกไม้ป่าสู้แน่ คู่นี้กับเลทเอ็กคอมเพชรสามสองก็อย่าไปต่อนะครับคู่สามกับคู่สี่อย่าไปต่อขึ้นไปอย่าไปชิงต่อนะไม่เอานะฟังครับ ต้นต้นเนี่ย ไอ้คมเพชรยังไม่ชนะไอ้ดอกไม้ป่าได้นะกลับกันอาจจะโดนต่อยวูบวาบโครงเครงราคามันจะยันกันให้เล่นตอนมันเป็นยันครับนะ เล่นตอนมันยันกันนะครับชอบคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือแต่อย่าไปต่อเผื่อมันพลาด มันก็พลาดได้นี่ ให้เล่นตอนยันกันครับชอบคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือแต่อย่าต่อให้เล่นตอนมันยันกันผ่านสักยกสองยกก็เล่นทันคู่นี้เล่นทันเล่นยกสามยังได้เลยกลางยกสามคู่นี้ชัดเจนครับครบถ้วนสนใจเข้ากลุ่มผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยจังแนบกินกล่อมแน่นอนไอ้ลายพิมพ์ไปอ่านเอา เมื่อวานผมแพ้ยับช่องสามนะครับนะต้องกราบขออภัยกินไม่ได้นอนไม่หลับวันนี้ต้องมาแต่เช้า วันนี้ก็หมายมั่นปั้นมือจะแก้ ไขหน่อยดูซิมันจะเป็นไงดวงผมไม่ค่อยไปนะครับนะดวงผมไม่ค่อยไปเอาแบบนี้ มีกำไรแต่งตัวกินอย่าไปนั่งแช่นั่งฝังอยู่นะครับนะมวยทุกวันก็ต้องแต่งอยู่แล้ว พวกแค่พวกฝังนี่ได้ได้เลิกเล่นมวยเยอะแล้วนะครับนะพวกนอนชอบวัดนะแต่พวกแต่งตัวกินทุกครั้งอ่ะอยู่ได้ตลอดลูกเมียมีความสุขนะ คู่ที่หนึ่งไอ้ยอดศิลป์กับวัชรชัย แข็งป๊อกตัวที่หนึ่งไอ้วัชรชัยแอดสันปะตองลุ้นนับน็อกติดมาด้วย แข็งป๊อกตัวที่หนึ่งเลยนะครับนะ คู่ที่สองเพชรสามกับราชันแข็งป๊อกไอ้เพชรสามเพชรมวยไทยยิมลุ้นนับน็อกติดมาอีกด้วยคือคู่หนึ่งคู่สองชิงเล่นเล่นมันไปเลยเล่นไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับแล้วก็แต่งตัวกิน คู่ที่สามเพชรหนึ่งกับดินเนื้อทอง ชอบเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมคู่นี้มีโอกาสพลิกล็อกสูงพลิกสูงฟังคำนี้ ไอ้เพชรหนึ่งเป็นต่ออย่าไปต่อนะต้นต้นกินดินเนื้อทองไม่ได้โดยประการทั้งปวง จะชนะต้องใช้ร่างกายเบียดไปปลายนู่นอย่าไปต่อนะรอเล่นตอนมันยันกันนะครับ คู่ที่สามคมเพชรกับดอกไม้ป่าต้นกับปลายแน่นอนชอบคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือกับเลดคมเพชรต่อสามสองก็อย่าไปต่อผ่านสองยกค่อยเล่นก็ทันอยู่เผื่อมันพลาดจูบหมัดจริงๆนะครับเนี่ยไปหาเงิน ครบถ้วนครับ วันนี้ ชอบน้ำเงินแดงแดงแดงแต่ต้องเล่นแบบที่ผ่านกล่าวผ่านมานะครับแข็งโป๊กไปสองตัว ดวงผมไม่ค่อยดีนะครับนะเอาตรงๆต้องแต่งตัวหน่อยนะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ